หลังจากที่ Deadpool and Wolverine ได้เข้าโรงกันไปที่เรียบร้อยแล้ว เรามาย้อนรอยกันดีกว่าว่ากว่าจะเป็นหนัง Deadpool ที่เราได้ดูกันทุกวันนี้ ตัวศาสดามาเวลหรือ Deadpool และที่เรารู้จักในฐานะนักแสดงนั่นก็คือไรอันเลโน เขาผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะได้มาเป็น Deadpool and Wolverine ในภาคนี้ให้เราได้รับชม พร้อมแล้วก็กดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และเข้าไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับ Oh See This Studio ช่องของคนรักหนัง การ์ตูน อนิเมะ และ comic Deadpool หรือที่เรารู้จักกันอีกชื่อหนึ่งคือเวดวิลสัน ซึ่งเป็นตัวเอกในบางครั้งเขาก็ได้กลายเป็นตัวร้าย ซึ่งปรากฏในหนังสือการ์ตูน Marvel Comics วาดโดยรอฟไรเฟลและเขียนเรื่องโดยไรเฟลนิเซียซาซึ่ง Deadpool เนี่ย ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน The New Mutant ฉบับที่ เก้าสิบแปด ในเดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เออ ก่อนกูเกิดปีเดียวเองแฮะ ซึ่งไอ Deadpool เนี่ยเป็นทหารรับจ้างนะครับ ที่มีจิตใจวิปริตแปรปรวนคุ้มดีคุ้มร้าย และปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยก็อยู่ในฐานะผู้ร้ายใน New Mutant และต่อมาด้วยความนิยมของตัวละครตัวนี้ เขาจึงได้มีบทบาทที่เป็นตัวเอกใน comic เรื่อง X-Force ซึ่งตัวละครตัวนี้ได้มาเป็นดารานำในอีกหลายๆ ซีรีส์ของ Marvel Comics อีกด้วย และไทม์ไลน์ของ Deadpool ในโลกฮอลลีวูดหรือใน cinematic นั้น เขาได้ปรากฏตัวครั้งแรกในปี สองพันเก้า ในบทบาท Deadpool หรือเวดวิลสันในหนังเรื่อง X-Men Origin Wolverine แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าบทบาทนี้ทำให้หลายๆ คนที่เป็นแฟน Deadpool นั้นผิดหวังไปตามๆกัน เพราะเนื่องจาก character ของเขา มันช่างดูแล้วแบบมันไม่ใช่อ่ะพี่ มึงเอา Deadpool มาปิดปาก มึงดูดิ มึงดูถอดเสื้อด้วย แล้วก็เอาพลังต่างๆของเหล่า X-Men Mutant เนี่ยมายำรวมในตัว Deadpool คนเดียวหนำซ้ำ
หน้าแม่งยังตลกอีกด้วยแฮะ พี่พี่นี่มันตัวอะไร
ไลอันเลโนถึงกับส่ายหัวเลยทีเดียวกับบท Deadpool ครั้งนี้ที่เขาได้รับ เพราะว่า character ของ Deadpool นั้น ไม่ว่าจะเป็นการช่างจ้อพูดมาก ปากไม่มีหูรูด โดนตัดทิ้งออกไปหมด เพราะโดนไอ้สไตรเกอร์มันเย็บปากฮะ และก็ทำให้แฟนๆผิดหวังและแทบปิดฉากตัวละครบทตัวนี้ไปได้เลย ถือว่าเป็นตราบาปหนึ่งของไรอันที่เขาได้รับบทนี้ถึงกับต้องย้อนไทม์ไลน์ใน Deadpool สองมายิงหัวมันทิ้งเลยทีเดียวเชียว นั่นล่ะฮะ Deadpool ตัวแรกที่ได้มีบทบาทใน Cinematic Universe และในปี สอ พันสิบเอ็ด เหล่าทีมงานที่รักและชอบในตัว Deadpool อยากให้เขาเกิดใหม่อีกครั้งในฐานะของ Deadpool จริงๆ รวมไปถึงตัวของไรอันเลโนด้วยเช่นกัน จึงขอต่อสู้เพื่อที่จะได้ทุนการสร้างหนัง Deadpool กับค่ายหนังนั่นเอง โดยพวกเขาเริ่มได้ถ่าย footage เล็กๆของตัวเอง โดยใช้ไรอันเลโนรับบทเป็น Deadpool เพื่อที่จะนำไปเสนอค่าย twentieth Century Fox ซึ่งเป็นเจ้าของบทและลิขสิทธิ์ของตัวละครตัวนี้ ผมเนี่ยดู footage นี้ตั้งแต่แรกๆ ผมละนึกว่า Deadpool จะมาจริงๆในเร็วๆนี้สำหรับปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ แต่ในปี สองพันสิบสอง พวกเราก็ต้องผิดหวัง เนื่องจากค่าย twentieth Century Fox นั้น เขาไม่โอเคกับตัวละครตัวนี้และโปรเจกต์นี้ เพราะทีมงานทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าหนังจะสร้างไปทางแนวของเรท R และพวกเขาคิดว่าไอ้หนังเรื่องนี้จะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน มึงคิดผิดแล้วฟ็อก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านรายได้ และทางด้านกลุ่มเป้าหมายของพวกเขา เพราะเนื่องจากในเวลานั้นค่าย twentieth Century Fox นั้น เคยมีกลุ่มเป้าหมายแบบเรท R แต่กลุ่มเป้าหมายนั้นก็ได้หายไปมากในช่วงเวลานั้น และดูเหมือนว่าจะเป็นการปิดฝาโลงของโปรเจกต์ Deadpool ไปเลยทีเดียว และในปี สองพันสิบสี่ footage ของ Deadpool ที่ทีมงานไรอันเลโนได้ถ่ายทำเอาไว้ในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ได้หลุดไปในโลกอินเทอร์เน็ตจนสร้างกระแสไวรัลเป็นจำนวนมาก จึงทำให้เป็นโอกาสที่ทำให้ไรอันและทีมงานนั้น ได้เข้าไปคุยกับทางค่าย twentieth Century Fox อีกครั้ง และครั้งนี้ดูเหมือนว่าทีมงานและไรอันจะได้ไฟเขียวมาจากทางค่าย twentieth Century Fox นะฮะ แต่ก็ดูเหมือนว่าทางค่ายนั้นยังไม่มั่นใจกับหนังเรื่องนี้ จึงได้ให้ทุนสร้างมาเพียงน้อยนิดกับสเกลหนังที่พวกเขาต้องใช้มาเพียงแค่ ห้าสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งจริงๆมันก็เยอะนะครับสำหรับหนังไทยแต่สำหรับหนังฮอลลีวูดเนี่ยถือว่าเป็นงบที่น้อยมากๆเลย เทียบกับพวกอวตารอะไรแบบนี้ เขาใช้เกือบพันล้านนะฮะทำให้ในช่วงแรกที่ได้เริ่มสร้างหนังนั้น Deadpool หนึ่ง ไรอันเลโนถึงกับต้องควักเงินออกส่วนตัวเพื่อให้ทีมงานเขียนบทนั้น ยอมเขียนหนังภาคนี้ต่อให้ได้สำเร็จนั่นเอง ถือว่าเป็นการสู้ของทีมงานและไรอันอย่างสุดตัวเลยทีเดียวสำหรับหนังเรื่อง Deadpool เนี่ย และถัดมาในปี สองพันสิบห้า ตัวอย่างแรกของ Deadpool อย่างเป็นทางการก็ได้ฉายลง และสร้างกระแสเป็นจำนวนมาก ซึ่งไรอันเลโนนั้นก็ได้ลงเข้าไปเล่นในการโปรโมทเอง เพราะเขาเป็นเหมือนหัวหอกและหัวเรือใหญ่ในการขับเคลื่อนเพื่อให้ Deadpool เป็นที่รู้จักกันมากที่สุด และต่อมาในปี สอง พันสิบหก ในช่วงเวลาวาเลนไทน์ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ตัวหนัง Deadpool ภาคแรกก็ได้เข้าฉายทำให้ช่วงนั้นเหล่าคู่รักในช่วงวาเลนไทน์ต่างกุมมือกันเพื่อเข้าไปชมหนัง Deadpool ซึ่งปรากฏว่าหนัง Deadpool ภาคแรกนั้น มันกลายเป็นหนังจากตระกูล X-Men ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลซึ่งทำไปทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเอง ทั้งๆที่มันได้ใช้ทุนน้อยที่สุดจากทุกเรื่องที่ผลิตออกมา แถมมันยังเป็นหนังเรท อาร์ ที่ทำเงินที่สุดตลอดกาลทั่วโลกอีกด้วย และการสร้างรายได้ครั้งนี้ ตัวหนังนั้นยังไม่ทันได้เข้าฉายไปในประเทศจีน ซึ่งเป็นตลาดหนังอันดับที่สองของโลกอีกด้วย ถ้าเข้าจีนนี่น่าจะแตะพันล้านได้เลยนะเนี่ยฮะ ซึ่งการสร้างรายได้ขนาดนี้ เป็นตัวการันตีว่า Deadpool นั้นไม่ใช่ขี้ๆนะฮะ มันสามารถทำเงินได้มหาศาลทำให้ทางค่ายนั้นมีความมั่นใจมากขึ้นกับตัวละครตัวนี้ และโปรเจกต์นี้ทำให้ในปี สองพันสิบแปด ตัวหนัง Deadpool ภาค สอง ก็ได้เข้ามาสานต่อความสำเร็จจากภาคแรก และได้ทุนสร้างเพิ่มขึ้นจากภาคก่อนเป็นเท่าตัวจาก ห้าสิบแปด ล้านเหรียญ ทางค่ายได้เพิ่มขึ้นให้เท่าตัวเป็น หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเอง และหนัง Deadpool ภาค สอง ก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังเช่นเคย ได้สร้างประวัติการใหม่ของหนังแฟรนไชส์ X-Men อีกครั้ง ซึ่งสร้างรายได้สูงสุดตลอดกาลของแฟรนไชส์นี้ โดยทำไปถึง เจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเอง และภาคนี้ยังได้มี End Credit สุดซ่าอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการย้อนเวลาไปช่วยเพื่อนๆของเขา ที่เขาพาไปตายหาทั้งแก๊ง X-Force หรือแม้กระทั่งย้อนเวลาไปจัดการตัวเองตอนรับบท Green Lantern และบท Deadpool จาก Wolverine Origin นั่นเองทำให้ทุกคนต่างรอคอย Deadpool ภาค สาม กันอย่างใจจดใจจ่อ แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อค่ายดิสนีย์นั้นได้ซื้อ twentieth Century Fox ได้สำเร็จเป็นจำนวนเงินถึง ห้าหมื่น กว่าล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว และนั่นไม่ใช่ข่าวดีของสำหรับแฟนๆ Deadpool เป็นอย่างมาก เพราะค่ายดิสนีย์นั้นเป็นเหมือนค่ายสวนสนุกของเล่นของสำหรับเด็กไอ้หนัง Deadpool ที่เป็นฮีโร่เรท อาร์ เนี่ย ดูท่าทางแล้วจะไม่มีอนาคตกับเขาเอาซะเลย และการซื้อ Fox ของดิสนีย์นั้นทำให้ตัวละครจาก X-Men ทั้งหมดได้โดนแช่แข็งโปรเจกต์ไป แบบที่ไม่รู้เลยว่า พวกเขานั้นจะกลับมาอีกครั้งเมื่อไหร่ และในปี สอง พันยี่สิบสอง ไรอันยังคงไม่ยอมแพ้ เขาได้เข้าไปคุยกับ Marvel Studio และต้องการกลับมาสร้าง Deadpool ภาค สาม โดยเสนอกับทางค่ายว่าจะดึงฮิวจ์แจ็คแมนที่เขาได้อำลาบท Wolverine ไปแล้วใน Old Man Logan กลับมา
นี่มึงจะให้ป๋าฮิวจ์แจ็คแมนตบัดสัตว์กลืนน้ำลายตัวเองเลยเหรอวะเลอัน
แต่นั่นล่ะฮะ เพราะเขาคือไรอันเลโน ความเป็นไปได้จึงไม่สิ้นสุดทำให้มีข่าวหลุดออกมาในโลกอินเทอร์เน็ตมากมายเลยว่าจะมี Deadpool ภาค สาม และกลับมาพร้อมกับตัว Wolverine ในช่วงเวลานั้น แต่ดูเหมือนว่าทางค่ายยังไม่ค่อยสนใจโปรเจกต์ของไรอันสักเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากว่าในช่วงปีนั้น Marvel Studio ยังได้รับความประสบความสำเร็จจาก Avengers Endgame และต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม นั้น Marvel Studio และจักรวาล เอ็ม ซี ยู ได้เข้าสู่ช่วงวิกฤตและขาลงเป็นอย่างมาก เพราะหนังหลายเรื่องของ Marvel นั้นที่สร้างมาและออกฉายสู่ผู้คนแล้วไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะทางรายได้หรือทางด้านบทวิจารณ์ และมาถึงปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ Deadpool and Wolverine ก็ได้เข้าฉายในฐานะตัวละครใน เอ็ม ซี ยู เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ Deadpool ได้เข้ามาอยู่ค่ายดิสนีย์เต็มตัว แต่ดูเหมือนว่าแนวทางการสร้างและแนวทางของบทบาทตัวละคร Deadpool นั้นไม่ได้ลดทอนหรือน้อยกว่าตอนเขาอยู่ค่าย twentieth Century Fox แต่อย่างใด Deadpool สาม หรือ Deadpool and Wolverine ได้กลับมาในฐานะหนังเรท R เรื่องแรกของ เอ็ม ซี ยู ซึ่งตอนแรกเนี่ย
ผมเกือบพาลูกไปดูแล้วนะฮะ ถ้าพาไปดูเนี่ยปิดหูแทบไม่ทันเลย
เพราะในเรื่องนั้นช่างหยาบได้โดนใจกับแฟนๆ Deadpool เป็นอย่างมาก เอาเป็นว่าการกลับมาของเขาครั้งนี้ ไม่ทำให้แฟนๆหนัง Deadpool ที่ติดตามมานานทั้งภาคแรกและภาคสองนั้น ได้ผิดหวังในตัวเขาไปแม้แต่น้อย
ซ้ำยังรู้สึกว่ามึงหยาบกว่าตอนอยู่ฟ็อกอีกนะฮะ
และในตอนนี้กระแส Deadpool and Wolverine ได้กลายเป็นไวรัลทั่วโลก และผมคิดว่าจะทำรายได้ให้กับค่าย Marvel Studio แทบจะมากที่สุดในช่วง สองถึงสาม ปีนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งตัวนักแสดงไรอันเลโนนั้นเหมือนจะยอมรับเป็นในๆแล้วว่าในปี สองพันสิบสี่ เขานั่นแหละครับเป็นคนที่ทำให้ footage ของ Deadpool หลุดออกมาในโลกอินเทอร์เน็ต จนสามารถสร้างหนังได้ในที่สุดและมัน ทำให้ตัว Deadpool ได้กลายเป็นศาสดามาเวลผู้กอบกู้ Marvel Cinematic Universe ในตอนนี้อีกด้วย และก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเดินทางของไรอันเลโนหรือ Deadpool กว่าเขาจะกลายมาเป็นศาสดามาเวลและกว่าเขาจะได้มาเป็นหนังที่ให้เราได้รับชม เขาได้ผ่านอะไรมามากมายเลยฮะ และถ้าเพื่อนๆชอบใจคอนเทนต์ประเภทนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe ช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนิดหนึ่งนะครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ